ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขาว่าจะเป็นสายมงคล สายตัวตัวพเนียดตัวเด่นหรือตัวกิ่งทุกทุกขันครับ เมื่อนี้ตามทีมงานมาครับพุ่น นำเทียมโดย พอเตียงคือเก่าล่ะพุ่น เพิ่งรู้พุ่น ซ่องหัวหน้าซ่อง YouTube เพิ่นพุ่นนอน ว่ากันกาตีหนึ่งตีสองไว้พุ่น เสี้ยนรอง โอ้ยเอาบ่เบียง ธรรมดาละต้องทำงาน อันนี้เจ้าของพื้นที่ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์แล่นเนาะครับผม นี่แหละผู้นำทีมเบิ่งดูคุณครับพอเตียงครับหมานแล้วว่าท่านคุณ แต่ว่าพุ่นผู้พุ่นมันเฮ้ยสุดยอดครับ ช่างโกตุ่มสวยครับนี่หมานแล้ว เมื่อนี้ ได้ยินว่ามีคนสิมาแก้มือว่าท่านพุ่นเสี้ยนเวียบ ไปเมื่อนั้นบ่ได้รุ่นยังว่าท่านพุ่นเสี้ยนเวียบ กำลังทำอาหารครับ เบิ่งบรรยากาศครับพุ่น
คู่ไทยคู่
คู่กากากแล้วพุ่นพุ่นเบิ่งครับ
นี่เป็นดอกคูณ
เบิ่งดูครับพุ่น พิกัดโอ้เหมาะครับเหมาะเหมาะ เดี๋ยวสิลอยมาอีกอยู่ โอ้นะครับ เต้บ่ายโมงนี่ครับเนี่ย นี่กำลังจะกินเขาวครับ เส้นเวียบว่าต้มปลากดว่าท่านเต็มหม้อโอ้เมื่อนี่เอา ว่าติดตามครับ แต่ว่าผู้หมานเพิ่นกับหมานแล้วล่ะ ผู้มารุ่นนี่ก็หมานนี่เขาละครับเมื่อนี่
วันนี้เดี๋ยวจะ
1 ทุ่มยังเอาลงเนาะเมื่อนี่พอยัง
เออจังซั่นก็ได้
โอเคครับ
ผู้มาก่อนรุ่นเดชนมากผู้มารุ่นเดชนมากได้
เพราะว่าถึกบีบแล้วมันบ่ เอาก็รอติดตามครับ นกปุ่นครับ นกผู้ใดตัวนั้นเหียกอยืน เพชรดอกคูณครับกำลังเหียกเอานกอยู่พุ่นครับ ตีนผู้เลยเหรอครับ เอาก็รอเบิ่งครับหลังกินเขาวแล้วพุ่นแหล้วครับว่าสิมีแต้มบ่ทีมงาน นี่ครับอาหารมื้อนี้ต้มปลากดครับสร้างโกเพิ่นว่านี่ครับขออนุญาตเขาแล้วครับบัดนี้
มามา
ทีมงานกองทัพ เดินด้วยท้องคือว่านั่นล่ะ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาครับแยกย้ายแล้วครับ เอานกลง ผู้เพิ่นมันกับมันแล้วครับ เส้นน้องคู่กากกากอยู่ไปเบิ่งมีแต่ค้อนเป่าว่าซั่นมันว่านั่น บ่ได้หยังว่าซั่นนี่นะครับ ก็เริ่มทยอยเอาลงครับอย่างนี้ สรุปว่าทันได้แค่ว่าทางกูอาจสิจัดก็ได้เด้แค่ว่าเส้นน้อง เขาเตียงก็สิได้กำขาเหมือนนี่
โอ้ยบ่คือหรอกยี่ไก่
นี่ครับทีมงานกำลังเหนียวนกลงครับอันนี้
ทยอยทยอย
แต่ที่นี่เนี่ยสรุปกัน ช่างโกตุ้มสวยแล้วครับ จัดไป1 แต้ม
เอา
ของแถมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวไปเอานกลงครับช่วงนี้ มีแต้มครับนี่ครับ บรรยากาศครับ พิกัดเหมาะครับมอง แต่ว่ารอให้เขา ถอดจักหน้อยก่อนครับ น่าจะมีเตรียมครับ นี่ครับ บรรยากาศ อากาศดีครับ เดี๋ยวรอเขาเป็น ถอกเต็มที่กันนี่กัน ก็คงสิมีรุ่นครับ ครับบรรยากาศของทีมงานครับนี่แหละครับ รอนกเมื่อนี้ครับ กำลังกลับครับช่วงนี้ นี่ครับทีมงาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกท่านครับโอกาสหน้าว่ากันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ทีมงานก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ